ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เลยหาง่ายนะ อยู่ใกล้โรบินสันทวนอีกรอบหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากสอบถามราคารถ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ เพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะ วันนี้พี่ต่ายมีส่งมอบสองคันเรียกได้ว่าต้อนรับวันหวยออกเลยเผื่อใครอยากอยากไปซื้อหวย <laughs> ไม่รู้คลิปนี้จะลงทันเปล่านะ <laughs> ไปไปดูกัน นี่คันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันหล่อๆกันก่อนเลยดีกว่า หล่อทั้งสามคันนะ คันนู้นกับของพี่ต่ายเดี๋ยวเราวันอาทิตย์คันนี้ก็จะส่งมอบวันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูรุ่น อ่ะ เลือกเป็นคันคันกันนะ คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว MU-X สองจุดสอง ตัว Ultimate นะ ไม่ใช่ตัว อาร์ เอส เออเขาทำอะไรกันมาบ้าง คันนี้เป็นขาวมุกโดโลไมต์นะครับ อันดับแรกนะครับที่เห็นฝั่งนู้นนู่นด้านบน ก็จะมีการ wrap หลังคา wrap นะ ตอนแรกลูกค้าจะทำสี แต่ว่าก็เลือก wrap มาก่อน แล้วก็ชุดแต่งเนี่ย คันนี้ใช้ชุดแต่งของ Emperor นะครับ ก็จะได้พวกคิ้วล้อนะ แล้วก็ตัวครอบกระจกที่เป็นมีคาดเขียวให้นะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหน้า ซึ่งลูกค้าเลือกแล้วก็สรรหามาเลยว่า เอ้ย อยากได้ตัวนี้นะ ซึ่งพี่ต่ายก็จัดให้ได้นะครับ เรามีของเรามีของขอแค่บอกมา ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสังเกตดูชุดสเกิร์ตเขานะครับ หล่อมากๆ เข้ากับตัวรถเลย ไฟหน้านะครับ ไม่ใช่ไฟหน้าขอโทษที ไฟตัดหมอก ข้อไฟตัดหมอกเนี่ย หลายคนสังเกต เฮ้ยทำไมมันเหมือนตัว อาร์ เอส เลย ถูกต้องครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งใส่ของเจ้าตัว อาร์ เอส เพิ่ม เกรดตัว Ultimate นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ย ใส่ตัวครอบที่เป็นสีดำ piano black เข้าไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย โลโก้ Isuzu นะครับ โลโก้ Emperor ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้จะมีระบบความปลอดภัยที่มาครบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้ รักษารถที่อยู่ในเลนช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนมีมาให้เช่นเดียวกันมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันภายในนะครับ แล้วก็เจ้าตัวคันนี้นะครับเขามีการติดตั้งเจ้าตัวโลโก้ของ อาร์ เอส เพิ่มมาด้วยนี่โอ้ลูกค้าแต่งถึงทำถึงมากๆนะ แล้วก็แต่งภายนอกมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเลยนี่คิ้วล้อนะครับจากชุด Emperor แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เจ้าตัว Max ตัว Y นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวยางโตโย ซึ่งปกติเนี่ยพี่ต่ายจะใช้ตัว อาร์ ที ให้ลูกค้า แต่ลูกค้าบอกโอ้ย อาร์ ที มันมันดูโหดไปนะ ผมวิ่งทางเรียบเป็นหลักขอตัว เอ ที แล้วกันนะครับ ได้ครอบคาลิเปอร์ก็จะเป็นสีเขียวนั่นเอง อันนี้เรามาดูบางอย่างของเขานะ โอ้ ตอบโจทย์แล้วก็ลงตัวมากๆ สวยนะครับ สวยเลยแหละ สวยเลย อันนี้ให้ดูเบอร์ยางใกล้ๆ Open Country เอ ที จาก Toyota ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราออกมานะ มันก็จะมีตัวสีเขียวๆถูกต้องไหม คือมันเหมือนกับเป็นการเคลือบไม่ให้มันเหลืองอะแต่ว่าตอนนี้พี่ต่ายก็ขัดออกให้ลูกค้าเรียบร้อยละก็เลยเรียกว่าขัดเกือบตุย <laughs> ขัดแล้วขัดอีก การสะเทือนนะครับของเจ้าตัว MU-X เนี่ย ตัวนี้จะเป็น อิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยสปริงนะครับ เสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแค่ตัวล้อแม็กเฉยๆคิ้วล้อ บอกเลยว่าหล่อมากเข้ากับตัวรถมากเลยทีเดียวเผื่อใครชอบแต่งแนวนี้สไตล์นี้นะครับ ก็สามารถบอกได้ อาร์ เอส แท้นะครับทุกคนสังเกตดูเขียวมะนาวนี่เขียวแบบเขียวคมมากนะ แท้ครอบกระจกมองข้างนะครับ ฟิล์มด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง เจ็ดสิบ ราวแร็กก็มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ครอบ มือเปิดประตูนะครับ ไม่ใช่ครอบดิตัวมือเปิดประตูพี่ต่ายก็ติดเป็นสีดำให้กับลูกค้าเข้ากันเลยแหละ แลบหลังคาโอ้ เสาอากาศ shark fin นะครับตัวนี้ เจ้าตัวชุดสปอยเลอร์หลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน โอ้หล่อลงตัว นี่ ตัว MU-X นะครับเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะ มาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เรามาดูชุดสเกิร์ตตัวนี้นะครับ ออกท้ายเนี่ยจะเป็นท่อกลม ซึ่งเขามีให้เลือกท่อเหลี่ยมกับท่อกลม ลูกค้าเลือกท่อกลมนะครับ ตัว scuff plate หรือว่ากันลายขอบประตูมีมาให้ คาดเอวนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ของ Emperor โหหล่อมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วแสงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเจ้าคันนี้กันด้วยนะ ตัว MU-X อาร์ เอส ไม่ใช่ MU-X ตัว Ultimate ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีเจ้าตัวประตูด้านท้ายที่เปิดด้วยเซ็นเซอร์ได้นะครับไม่ว่าจะเปิดด้วยเซ็นเซอร์หรือเปิดแบบนี้ก็ได้ Emperor โลโก้ Isuzu นี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเจ้าตัว scuff plate หรือว่าเป็นกันลายขอบประตูเนี่ยก็จะเป็นดูมีมิตินะครับ ก็จะมีลวดลายมาให้โลโก้ของ MU-X แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัวคาโตะนั่นเอง นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาบข้างลูกค้าไม่เอา อันนี้เป็นชุดครอบไฟตัดหมอกเดิมนะครับ ซึ่งพี่ต่ายถ่ายให้ดูทำไมแบบนี้ ซึ่งมองว่า เนี่ยตัว MU-X เนี่ยนอกจากเขานั่งได้ เจ็ด คนนะครับเขายังสามารถใส่สิ่งของได้ด้วยเผื่อเรามีกระโปรงกระเป๋าเดินทางก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารแผงด้านข้างประตูนะครับ ตัว MU-X อาร์ เอส เนี่ยไม่ตัว MU-X เนี่ยเขาจะ เป็นสี เมล็ดกาแฟไหม้นะครับ MU-X Ultimate เนาะแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นดำ piano black ที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้พรมปูพื้น อันนี้ก็บอกว่า โอ้หรูเลยมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวพรมปูพื้น ก่อนจะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะครับ เราก็จะมีมือจับตรงเสากลางให้นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนี้บอกเลยโอ้โหมัน มันดูหรูมากๆนะครับ สวยมากๆ สมกับที่เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ยอดขายอันดับต้นๆของเมืองไทยจริงๆนะครับ เข้าไปภายในห้องโดยสารทำยังไงนะครับ one action จังหวะเดียวนี่พับแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปภายในห้องโดยสาร ซึ่งตัวที่นั่งที่แถวที่สามเนี่ย ตัวนี้สามารถปรับเอนได้นะ <laughs> ไม่ไม่ได้ตั้งตรง เก้าสิบ องศาแบบนั้น สามารถปรับเอนได้อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายก็จะพาไปดูแถวอื่นต่อไปมีอะไรกันบ้างแถวที่สองนะครับ ตัวนี้ เขาจะมีที่พักแขนให้นะครับ ที่ใส่แก้วน้ำให้แอร์จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่วัดด้านบนหลังคานะ จะไม่เดี๋ยวบางคนหาว่าเอ้ยไม่มีแอร์ตรงนี้ให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ใส่ของใส่อะไรอย่างเงี้ย ที่ชาร์จแบตเตอรี่เป็น Type C ที่แขวนกระเป๋ามีมาให้ ช่องใส่เอกสารมีมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างที่เป็นฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่นี่ สีน้ำตาลด้านข้างจะตัวดาบด้านข้างประตูสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black พับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้านั่นเองซึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูกันตัวนี้เป็นเครื่องยูโรห้าเรียบร้อยนะครับเปิดแอร์ด้านหลังตัวนี้นะ ไล่เขม่านะครับปิด เจ้าตัวเซ็นเซอร์ท้ายนะครับไม่ให้เขา ทำงานโดยที่ไม่ตั้งใจก็สามารถปิดได้เปิดประตูด้านท้ายเนาะเมื่อกี้มีนะถึงไม่มีเสียงติ๊ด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 นะครับครอบแอร์จะเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังมี cruise control เป็น Adaptive Cruise Control และที่สำคัญเว้ยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบาสบายมาพร้อมกับเจ้าตัว Paddle Shift ฟังก์ชันการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นออโต้หก speed นะครับนั่นก็แสดงว่าเกียร์เสมือนธรรมดาของมันเนี่ยเป็นแปด speed เช่นเดียวกัน อืม มาตรวัดนะครับออกแบบให้ดูหรูหราล้ำสมัยนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ย มีการบุนุ่มให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอกลางเป็นหน้าจอกลางเก้านิ้วนะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับก็คือครบเลย Air Digital แยกอุณหภูมิซ้ายขวาใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัว สองจุดสอง Max Force ในตัวเกรด Ultimate เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแปด speed พร้อมพร้อมกับโหมด Revtronic แปด speed เช่นเดียวกันนะครับ ตัวความสะดวกสบายก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับออโต้โฮเบรกกุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับเพื่อให้แอร์เนี่ยทำงานพอเราเข้ามาภายในห้องโดยสารก็จะได้เย็นชุ่มฉ่ำแบบอารมณ์ดีเลยเบาะคู่หน้านะครับตัวนี้ปรับด้วยไฟฟ้านะฝั่งของผู้โดยสารผู้ขับขี่นะครับแตกต่างจากผู้โดยสารตรงที่ว่าเฮ้ยเขาสามารถปรับได้แปดทิศทางแต่ว่าของผู้ขับขี่เนี่ย ปรับได้แปดทิศทางของผู้โดยสารเนี่ยปรับได้สี่ทิศทางนั่นเองอ่าส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ยูโรห้าขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ตัวนี้นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าและแรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนั่นเองอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปถ่ายอีกคันหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกัน